สวัสดีค่ะ มือใหม่เริ่มอัดคลิปต้องมีอะไรบ้าง วันนี้เจอครูแวนด้านะคะ มีหลายคนนะเริ่มแบบว่า จะเริ่มทำออนไลน์ใช่ไหม ก็จะต้องอัดคลิป หรือว่าลงคอนเทนต์ ลงรูป ลงสินค้า ลงเรื่องราวต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆ ลงในเพจ หรือแม้แต่ broadcast เอาคอนเทนต์พวกนี้ broadcast ไปใน LINE Official Account เนาะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เห็น ให้ลูกค้าได้รู้ว่า เฮ้ย สินค้าของเรามีอะไรบ้าง แล้วเราทำอะไรอยู่ เกี่ยวกับสินค้าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมีบางอย่างที่จะต้องอัดเป็นคลิปวิดีโอ ทีนี้มือใหม่เริ่มต้นเนี่ยจะต้องทำยังไง วันนี้ครูก็เลยจะมาสอนแบบมือใหม่จริงๆเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยอัดคลิปบ้างคะ ยกมือขึ้นหรือว่าพิมพ์มานะคะว่า เออ ตัวเองเนี่ยทำออนไลน์ยังไม่เคยอัดคลิปเลยครูแวนด้า เคยแต่โพสต์สินค้าอย่างเดียวนะคะ พิมพ์มาค่ะว่าตัวเองอ่ะเคยอัดคลิปหรือยัง ถ้ายังวันนี้มาดูไปพร้อมกับครูนะคะว่าเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่า อ่ะ อันดับแรกเลยนะ เราจะอัดคลิปใช่ไหม เราก็จะต้องมีมือถือ เราจะใช้มือถือนี่แหละค่ะ ที่เราใช้ในการโทรหาคนนู้นคนนี้นี่แหละ ในการอัดคลิปนะคะ อ่า ไม่มีมือถือ <laughs> อ่า ใครไม่มีมือถือยกมือขึ้นนะคะ คิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ มือถือ เราจะต้องมีมือถือในการอัดคลิปนะคะ อ่ะ อันที่สอง หูฟัง อ่า อ่า ไม่ใช่ ไมค์นะคะ ไมค์ อย่างครูเนี่ยมีไมค์สายใช่ไหม ไมค์สายแบบนี้นะคะ อ่ะ ของรู้สึกจะเป็นของอันนี้ โบย่านะคะ อ่ะ แต่ถ้าใครเริ่มต้นที่แบบ เฮ้ย ครูแวนด้าอยากจะทำเลย ยังไม่ได้ซื้อไมค์สาย ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเสียงครู นี่ครูใช้ไมค์สายเสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ครูจะให้ลองนะคะ ว่าถ้าเราใช้หูฟัง หูฟังของเรานี่แหละ อ่า แล้วใช้แทนไมค์สายเสียงมันจะเป็นยังไงนะคะ ถอดไมค์สายออกนะคะ แล้วครูจะใช้หูฟังลองดู คุณลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง นี่ นี่ ครูก็คือใช้หูฟังที่เราเวลาเราฟัง ฟังเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยครูใช้เนี่ยนะ ครูก็วางไว้ตรงใกล้ๆครูนะคะ เป็นยังไง เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม อือฮึ ครูขอเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง ลืม โอเค มือใหม่อัดคลิปต้องมีอะไรบ้าง อ่ะโอเค ทีนี้เพราะฉะนั้นมือใหม่ที่เริ่มต้นยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์อะไรนะคะ ยังไม่มีไมค์สายสามารถใช้ สามารถใช้นี่ก็ได้เลย หูฟังเรานี่เองนะคะ สามารถใช้ได้เลย วิธีใช้ก็คือเสียบเข้าไปในมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อัด อ่า ทีนี้วิธีอัดทำยังไง บางคนเราเคยใช้โทรศัพท์ เราใช้ถ่ายรูป ใช้คุยใช้โทรใช่ไหม แต่เรายังไม่เคยอัดวิดีโอ อ่า เคยไหมคะ เวลาแบบเรามีภาพประทับใจอย่างเงี้ย เราอยากแบบอย่าง อ่า ภาพลูกรับปริญญาอย่างเงี้ย เราอยากอัดเป็นวิดีโอ หรือภาพลูกแบบ เออ ทำงานบ้านอย่างเงี้ย เราอยากอัดวิดีโอเก็บไว้ เราก็กดอัดเหมือนกันค่ะ เราสามารถอัดเป็นวิดีโอแบบนั้นก็ได้นะคะ วิธีการก็คือเราเอาไมค์ของเรานะคะ เสียบไว้กับมือถือ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ ทำให้ดูเลย เดี๋ยวขอสลับสายนิดนึง โอเค อ่ะ ทีนี้วิธีการก็คือ ทำให้ดูเลยนะเนี่ย มือถือใช่ไหม หยิบมือถือขึ้นมา อันที่สองคือเสียบ เสียบอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะว่าเสียบตรงไหน อันเนี้ย อันนี้คือหูฟัง เห็นไหม หูฟังของครูเห็นไหม แล้วก็ใส่สายเข้าไป อ่า ใส่สายเข้าไป ทีนี้ ครูก็จะอัด ทีนี้ถ้าครูใช้มือถือแบบเนี้ย มันจะสั่นนะคะ มือเรามันจะสั่น บางทีเราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัวว่ามือเราสั่น อ่าฮะ ครูก็จะใช้ อ่า แป๊บนึงครูปิดตรงนี้ไปนะคะ เอาไปไว้ที่อื่นก็ได้ อ่า เห็นไหม <laughs> อันนี้ อันนี้ หลบ หลบ อันนี้หลบแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งโอเค ได้ละ <laughs> เลียวไหมทุกคน อ่ะ ทีนี้อ่ะใครดูอยู่นะคะ ก็ทักมาแล้วกัน <laughs> อ่ะอัดคลิปนะคะ เริ่มเลยนะอ่ะทีนี้คุณมีมือถือใช่ไหม อันนี้คือขาตั้งกล้องนะ ถ้าใครยังไม่มีขาตั้งกล้อง ก็ใช้ให้เอาโทรศัพท์วางไว้ที่ใดที่หนึ่ง แต่ว่าไม่ใช้มือจับนะคะ มือเรามันจะสั่น พอเราสั่นเนี่ย พอมือสั่นเนี่ย คนที่ดูภาพเขาจะเวียนหัว เขาก็จะไม่ดูภาพเรานะคะ ให้ใช้วิธีนี้ อ่า อันนี้ครูใช้ขาตั้งกล้องนะ แต่ถ้าคนไม่มีให้วางไว้นะคะ อ่ะ เอามือถือเสียบไว้นะคะ แล้วครูก็เสียบเห็นไหม ครูเสียบสาย ครูเสียบสาย สายเนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะ หูฟัง เสียบหูฟังเข้าไปนะคะ เพราะครูจะใช้หูฟังเป็นไมค์นะคะ มันก็จะช่วยตัดเสียงรบกวนได้บางส่วนนะ เนี่ย แล้วครูก็วางหูฟังตรงนี้ไว้ใกล้ๆนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการอัด อ่า วิธีการอัดทำได้ง่ายๆแบบนี้นะ เริ่มใหม่เลย เพราะฉะนั้นทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ เรามีสองอย่างแล้วนะ มีมือถือแล้วก็มีไมค์ ทีนี้วิธีการอัดให้ใช้แบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูหน้าจอเลยนะคะ หยิบมือถือตัวเองขึ้นมานะคะ หยิบมือถือตัวเองขึ้นมา เสร็จแล้วอ่ะ ให้เปิดไปที่ ให้เปิดมือถือไปนะคะ ที่นี่กล้องถ่ายรูป เห็นไหมคะ กล้องถ่ายรูปของครูก็คือสีแดงๆนี้นะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า นี่คือกล้องถ่ายรูปของเราใช่ไหม ปกติอะเวลาเราถ่ายรูปเราก็จะ เอ่อ มันก็จะมีคำว่ารูปภาพ เราก็กดรูปภาพแล้วเราก็ถ่ายรูปได้เลย แต่เราจะอัดนะคะ ให้ไปที่คำว่าวิดีโอ อ่า เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปที่วิดีโอ มีสายเข้า <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เลื่อนไปที่วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราเลื่อนไปที่วิดีโอนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลย อ่า สมมุติว่าครูจะอัดแล้วนะ ครูจะอัดนะคะ อ่า สมมติว่าครูจะอัด อ่ะ อัดให้หน้าจอให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ พอเราเลือกวิดีโอเห็นไหมคะ ครูเลือกเป็นวิดีโอเห็นไหม พอครูจะอัด อ่า สมมติว่าอันนี้เป็นหน้าครูนะคะ พอครูจะอัด ครูก็กดปุ่มสีแดงเนี่ยค่ะ กดปุ่มสีแดงฟึบ เห็นไหม นี่คือเริ่มบันทึกแล้ว ถ้าเราพูดเราก็พูดได้เลย พูดหัวข้อไปเลยนะคะ ไม่ต้องสวัสดี บางคนมือใหม่ไง สวัสดีค่ะ ชื่อครูแวนด้าค่ะ วันนี้จะมาสอนแบบนี้ เขาก็จะเลื่อนนิ้วหนีเลย เพราะว่าเขาอยากจะให้เข้าเรื่องเลยนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลา อย่างครูวันนี้ครูพูดถึงมือใหม่เริ่มอัดคลิปต้องมีอะไรบ้างใช่ไหม พอครูกดหน้ากล้องปุ๊บ บันทึกปุ๊บ ครูก็จะพูดเลย มือใหม่เริ่มอัดคลิปต้องมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็เข้าเนื้อหาเลยค่ะ อันแรกคุณต้องมีมือถือ อ่า อันที่สองคุณจะต้องมีไมค์แต่ถ้าคุณยังไม่ไมค์ยังไม่มีไมค์คุณสามารถใช้หูฟังของคุณแทนก็ได้แบบนี้นะคะพอเราอัดเสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งเห็นปะแค่นี้เองอัดเสร็จแล้วนะคะอัดเสร็จแล้วเราได้คลิปประมาณกี่วินาทีเมื่อกี้อ่ะสิบห้าวินาทีอ่าเห็นปะง่ายไหมเพราะฉะนั้นนะคะมือใหม่ทุกคนสามารถอัดคลิปได้ง่ายๆเริ่มต้นได้ง่ายๆจากที่บ้านแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะแต่ว่าเราเริ่มต้นได้เลยนะคะเริ่มต้นได้เลยอ่ะทีนี้พอเรามีมือถือแล้วใช่ไหมมีไมค์แล้วใช่ไหมเราก็มีคลิปวิดีโอของเราแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งอัดไปโอเคปะพอเรามีคลิปวิดีโอแล้วเราก็จะไปหาโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อเออถ้าบางคนไม่อยากตัดต่อก็สามารถอัพขึ้น Facebook ได้เลยหรือส่งไป broadcast ใน LINE Official Account ได้เลยแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะตัดต่อนะคะอยากจะใส่รูปภาพเข้าไปอยากจะตัดบางส่วนออกหรือว่าเพิ่มบางส่วนเข้าไปเราจะต้องมีแอปพลิเคชันนะคะและวันนี้ครูจะสอนนะคะแอปที่ครูใช้เนาะอ่ะจริงๆมีหลายแอปนะเริ่มต้นแอปนี้ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะแอปอะไรนี่นะคะอืมนี่เหมือนโบเนี่ยเห็นไหมนี่คือแอป CapCut นะคะ C A P C U T อ่าใครยังไม่มีไปโหลดมานะคะแอปนี้โหลดมาฟรีแล้วเราก็ใช้ฟรีด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าครูแวนด้าจริงๆเอ่อเคยได้ยินแอป KineMaster หรือแอปอื่นๆที่ใช้ในการตัดต่อนะคะอือฮึจริงๆมีหลายแอปนะแต่ว่าเราเริ่มต้นแอปนี้ก่อนดีไหมอ่ะฮะแอปนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะอ่ะอ่ะ CapCut นะคะแอปเขาชื่อ CapCut ไปที่ Play Store หรือ App Store โหลดแอปมานะคะพอโหลดแอปมาทำยังไงเราจะต้องเปิดแอปพลิเคชันนะคะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะนี่นะคะใช้มือถืออันเดียวนะคะครูไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยใช้มือถืออันเดียวแล้วก็คลิกเข้าไปที่ CapCut ค่ะคลิกเข้าไปอ่าเห็นไหมเห็นครูคลิกเข้าไปไหมพอคลิกเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้เราจะต้องเอาวิดีโอของเราเข้ามาในโปรแกรมเออใน CapCut ก่อนนะคะอ่ะวิธีเอาวิดีโอของเราเข้ามาก็คือคลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะอ่าก็จะมีวิดีโอของเราเต็มเลยนะคะที่เราบันทึกไว้รวมถึงอันล่าสุดที่ครูบันทึกให้ดูเมื่อกี้ด้วยเห็นไหมคะสมมุติว่าครูเอาวิดีโออันนี้เข้ามานะคะสมมุตินะคะเป็นรูปครูเองนะคะอ่ะพอเอาเข้ามาปุ๊บเห็นไหมเราก็กดเพิ่มเห็นไหมสีเขียวๆนี้ฟ้าๆนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมกดเพิ่มค่ะกดเพิ่มเข้าไป นี่ วิดีโอเข้ามาในโปรแกรม CapCut แล้วเห็นไหม ทีนี้ก็พร้อมที่จะตัดต่อแล้ว แต่ถ้าหากว่าใครแบบ เฮ้ย ครูแวนด้ายังไม่อยากตัดต่อ เออ ยังเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนตัดต่อมันทำยังไงนะคะ ก็ เอ่ออาจจะเพิ่มบางส่วนท้ายคลิป แต่เอ่ออยากจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปก็สามารถแทรกรูปภาพเข้าไปได้ หรืออาจจะเพิ่มเพลงเข้าไปก็ได้นะ เพิ่มสติกเกอร์ เพิ่มเพลง เพิ่ม อะไรอะลูกศรน่ะ แบบเวลาเรา ชี้อย่างนี้ใช่ไหม อย่างครูครูสอนแบบว่า เออใช้แอป CapCut ยังไง กดอันนี้แล้วต้องไปกดอันนี้ อันดับหนึ่ง อันดับสอง อย่างนี้นะคะ ครูสามารถใส่ลูกศรเข้าไป ใส่ สติกเกอร์เข้าไป พวกนี้มันจะทำให้ คนที่ดูเนี่ยเขาเข้าใจง่ายขึ้นนะ แล้วเขาก็ทำตามเราได้ถูกต้องด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ไปโหลดมาใช้นะคะ วันนี้ได้อะไรบ้างนะเออมีอุปกรณ์นะคะ มี มือถือ มีไมค์นะคะ ไมค์เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะอ่าแล้วก็มีแอปพลิเคชัน CapCut นะคะอ่าแล้วก็สามารถนำ คลิปวิดีโออ่านำคลิปวิดีโอเข้ามาที่โปรแกรม CapCut ได้ด้วย แล้วที่คุณได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณรู้วิธีอัดคลิปเบื้องต้นแล้วใช่ไหมอ่ารู้เบื้องต้นแล้วนะคะ สามารถเอาไปทำได้อ่าอัดคลิปเบื้องต้นทำไม่ยากทำง่ายๆ เห็นไหมว่าแบบมันง่ายนิดเดียวนะคะ เริ่มต้นง่ายๆ ทีนี้มีคนถามครูมาถ้าสมมุติว่ามือใหม่จริงๆครูแวนด้าแล้วก็ ยังไม่อยากเอาหน้าออกกล้องนะคะ อยากจะสอนเหมือนกันมีความรู้เออรู้เรื่องนี้รู้ดีเลย แต่ว่ายังไม่อยากเอาหน้าออกกล้องนะคะ วิธีการก็คือ คุณก็อัดแบบไม่เอาหน้าออกกล้องอ่ะสมมุติว่า ครูเลือกคลิปมานะคะ คลิปล่าสุดที่ครูอัดเมื่อกี้มันไม่ได้เห็นหน้าครูนะ เห็นไหมครูก็กดเพิ่ม เราก็อัดแบบไม่เห็นหน้าเราไงอ่าฮะ อ่าเราก็สอนไปก่อนนะคะ อ่าอันนี้มันก็จะเอาไฟล์เข้ามาอ่าฮะทีนี้กรณีที่ไม่เห็นหน้าเราก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าครูบอกไว้ก่อนว่าคุณจะเสียเปรียบนะ ถ้าเกิดคนที่ทำ ธุรกิจเหมือนคุณ คนที่ขายสินค้าเหมือนคุณ แต่ว่าเขาเอาหน้าออกกล้องเนี้ย เขาจะได้ความน่าเชื่อถือมากกว่า แต่ถ้าคุณไม่เอาหน้าออกกล้อง คุณจะเสียเปรียบ อันนี้บอกเลยนะคะ อืม อ่ะ สมมติว่าอันนี้ อันนี้ก็ไม่เห็นหน้าครูเห็นไหม เนี่ยค่ะ ที่ครูเพิ่งอัดให้ดูเมื่อกี้นี้ เห็นไหม ก็ไม่เห็นหน้าครู ทีนี้เวลาเราอยากจะแทรกภาพ แทรกวิดีโอ ก็สามารถแทรกได้ในโปรแกรมนี้นะคะ มันเจ๋งมาก แล้วก็ที่สำคัญมันก็ใช้ฟรี ดีๆ ใช้ได้ บางทีอ่ะ เวลาครูสอนแล้วครูต้องการชี้ให้คนเห็นนะคะ ว่ากดอันนี้แล้วกดอันนี้นะ ก็ครูก็ใช้โปรแกรมนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้คือครูยังไม่ได้ตัดต่อแค่ Import คลิปเข้ามา แค่เอาคลิปเข้ามาในวิดีโอของเราใน CapCut ของเรานะคะ แต่ว่าหลังจากที่เราตัดต่อแล้วเราก็สามารถ Export ออกไปได้ อันนี้สมมุติว่าครูตัดต่อแล้วนะคะ วันนี้ครูจะยังไม่สอนตัดต่อนะคะ เดี๋ยวไว้ครูมาสอนโอกาสหน้าเนาะ ใครที่สนใจก็ทักมาแล้วกันว่าอยากให้ครูสอนตัดต่อนะคะ อ่ะ อันนี้สมมุติว่าครูตัดต่อเสร็จแล้ว วิธีเอาคลิปออกนะคะ ง่ายมากเลยเนี่ย เนี่ยมุมขวานี่เห็นไหม เนี่ยมุมขวาจะมีลูกศรชี้ขึ้นค่ะ กดออกไป เนี่ยมันก็จะขึ้นส่งออกเห็นไหม ถ้าคลิปคุณยาวมันก็จะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าคลิปสั้นๆนะคะ แป๊บเดียวส่งออกแล้วเรียบร้อย มันก็จะไปอยู่คลิปเนี่ย มันจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ มันจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เห็นไหมมาแล้ว ทีนี้เราก็เอาคลิปนี้ละค่ะ ไปโพสต์ลงใน Facebook หรือว่า broadcast ให้ลูกค้าทาง LINE Official Account หรือไปโพสต์ตาม ในหน้าเพจหน้า ไทม์ไลน์ของเรานะคะ หรือใน story ของเรา เห็นไหมว่ามันง่าย ขอแค่เราเริ่มต้นในการอัดคลิปนะคะ เพราะว่าทำไมครูถึงพูดเรื่องอัดคลิป เพราะมีบางคนเนี่ยทำสินค้าที่อาจจะต้องใช้ในการต้องอัดคลิปอธิบายนะคะ เช่นสอนอะไรบางอย่างเนี้ย ก็ต้องอัดคลิปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น หรือว่า โปรโมทสินค้าได้ง่ายขึ้น ขายได้ง่ายขึ้น ครูก็เลยวันนี้เอา เรื่องอัดคลิปมาสอนนะคะอ่ะหวังว่าทุกคนจะ อัดคลิปได้แล้วก็ ปังๆทุกคนนะคะ แล้วก็เออใช้คลิปวิดีโอในการเป็นเซลล์ให้กับคุณ เป็นพนักงานขายให้กับคุณนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่เริ่มต้นมือใหม่ไม่รู้จะอัดคลิปยังไง แชร์ไปให้เขานะคะ อะขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ